การป้องกันโรคติดต่อและภัยสุขภาพเพื่อการมีสุขภาพดี ตอนกลุ่มโรคติดต่อโดยการสัมผัส กลุ่มโรคติดต่อโดยการสัมผัส โรคมือเท้าปาก พบมากในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มักระบาดในสถานที่มีเด็กอยู่ร่วมกันจำนวนมาก เช่น สถานพัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล และสวนสนุก โรคนี้ติดต่อได้โดยสัมผัสกับน้ำลาย น้ำมูก ตุ่มน้ำใส หรืออุจจาระของผู้ป่วยโดยตรง หรือเข้าสู่ร่างกายทางปาก จากเชื้อที่ติดอยู่บนมือ ผ่านการหยิบจับของเล่น ของใช้ และสิ่งสกปรก โดยเฉพาะในเด็กเล็ก โรคนี้จะมีอาการไข้ เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย เจ็บปาก ร่วมกับมีตุ่มพองเล็กๆ บริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า และตุ่มแผลในปาก การป้องกันที่สำคัญคือ การไม่ให้ไปสัมผัสกับเด็กป่วย และผู้ปกครองที่ดูแลเด็กควรหมั่นล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หมั่นทำความสะอาดของเล่นและสิ่งแวดล้อมทุกวัน โรคนี้สามารถหายเองได้ โดยทั่วไปอาการมักดีขึ้นจนหายในหนึ่งสัปดาห์ ใช้การรักษาตามอาการ ปัจจุบันยังไม่มียารักษาจำเพาะครับ